คำกล่าวของคนรุ่นก่อนที่ว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ อู่ข้าว อู่น้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ปัจจุบันไม่เหลือภาพจำให้แก่คนรุ่นหลังได้เข้าใจอีกต่อไป แม้ว่าภาครัฐจะมีนโยบายต่างๆมาช่วยเกษตรกรแต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนนี้ได้อย่างเป็นระบบตามที่ควรจะเป็น อาชีพเกษตรจึงมีความอ่อนแอลงเรื่อยๆ เราจะร่วมกันปกป้องภาคเกษตรกรรม ซึ่งเป็นความมั่นคงทางอาหาร และถือเป็นสมบัติของชาติได้อย่างไร พระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 ได้กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นแกนกลาง รับเรื่องเดือดร้อนจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย และแผนแม่บท นำเสนอต่อรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนแก่เกษตรกร โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ที่ต้องเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน ไม่รู้เท่าทันเงื่อนไขที่อยู่รอบตัว ยิ่งจะผลักดันซ้ำเติมเข้าสู่สภาวะยิ่งทำกลับยิ่งจน ภาคเกษตรกรรมไทยเดินทางมาถึงจุดที่เกษตรไม่สามารถดูแลเกษตรกรได้ เราจะนำพาเกษตรกรค่อยๆออกจากวงจรอุบาทนี้ได้อย่างไร
การทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาการเกษตรเนี่ย เนื่องจากสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้มีภารกิจในเรื่องของการจัดทำแผนแม่บทเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องเกษตรกรโดยตรง เพราะฉะนั้นหลักใหญ่สำคัญก็คือเราจะทำรับประเด็นปัญหาทั้งหมดเนี่ย ไปสู่ในเรื่องของ การจัดทำฐานข้อมูลเพื่อทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายให้รัฐบาล นะฮะได้เอาแผนแม่บทนี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรโดยรวม
เราเชื่อว่าการสร้างความเข้มแข็งของภาคเกษตรกรรม จะต้องเริ่มต้นจากการสร้างระบบและโครงสร้างพื้นฐาน ออกแบบกลไกเชิงการกระจายอำนาจของภาครัฐ ในระดับท้องถิ่น ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ 1 หลัก 2 ฐาน 3 ทิศ 11 ทาง และ 32 วิถี โดยเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตร หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมุ่งเน้นการพัฒนาตามศักยภาพ เชิงเงื่อนไขความพร้อมและความถนัดของเกษตรกรแต่ละคนและแต่ละกลุ่ม ฐานข้อมูลเชิงกลยุทธ์และเทคโนโลยีด้านสารสนเทศ ต้องใช้ข้อมูลเชิงสถิติเพื่อให้เข้าใจปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของเกษตรกรในระดับชุมชน ฐานการกระจายอำนาจจำเป็นต้องมีโครงสร้างหน่วยงานและงบประมาณของภาคเกษตร โดยยึดเอาพี่น้องเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง ทิศที่ 1สร้างศักยภาพและความเข้มแข็งของเกษตรกรเพื่อเปลี่ยนศักยภาพ จากทำมาหากินสู่ทำมาค้าขาย โดยมีเป้าหมายเพื่อเข้าสู่รูปแบบโมเดลเกษตรอุตสาหกรรมชุมชน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าตั้งแต่อยู่ในมือเกษตรกร ทิศที่ 2 ทิศทางสู่เกษตรสีเขียว โดยมุ่งเน้นระบบการผลิตที่ยั่งยืน ให้สอดคล้องตามข้อกำหนดสากลด้านความยั่งยืนในด้านต่างๆ ทิศที่ 3 ทิศการมุ่งสู่ตลาดโลก มีเป้าหมายในการพัฒนายกระดับการผลิตเพื่อเชื่อมโยงโอกาสของสินค้าเกษตร และอาหารของประเทศไทยในตลาดโลก
ในทิศทางของแผนแม่บทเนี่ยจะต้องแก้ประเด็นปัญหาอุปสรรคซึ่งเป็นอุปสรรคในเรื่องของการผลิตนะฮะการตลาดและการแปรรูปอื่นๆ ให้ตอบโจทย์ในเรื่องของอุปสงค์ของความต้องการทั้งหลายแหล่ของผู้ใช้ ตรงนี้นะฮะคือประเด็นสำคัญในเรื่องของรายละเอียดของการทำแผนแม่บททั้งหมดนะฮะไม่ว่าด้านพืชด้านสัตว์ด้านประมง เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาเกษตรกรแห่งชาติเนี่ยจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการจัดทำแผนที่มีคุณภาพ ตรงประเด็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะฮะซึ่งเรามีหน้าที่ตรงนี้โดยตรง
การแก้ปัญหาภาคเกษตรกรรม นอกจากต้องมีแผนการดำเนินการเชิงกลยุทธ์ที่แหลมคม จำเป็นต้องทำกันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ต้องได้รับความร่วมมือกันทุกฝ่าย เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนไปด้วยกัน